สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดาวโจนส์เช้าจะออกทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลาตีสามห้านาทีหรือสิบนาทีราวๆนี้นะครับ อ่า ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดนะ ก็วันละรอบนะครับ ตีสามห้านาทีสิบนาทีนะครับราวๆนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่าน โชคดี ดวงดี สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยพิบัติทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าช่วงนี้จะเป็นน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมนะ น้ำท่วมแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ พวก สัตว์มีพิษอ่ะ สัตว์มีพิษทั้งหลายอ่ะ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ พวก ตะขาบพวกอะไรพวกเนี้ย งูอะไรพวกเนี้ยให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันมันมันจะมาซุกตัว มันก็หนีเหมือนกันว่างั้นเถอะ อืม มันก็ระแวงเราเหมือนกันมันถึงได้ ทำเราด้วยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็เป็นห่วงทุกๆท่านนะครับ อ่ามีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านหนึ่งอยู่ระยองนะ น้ำก็ท่วมช่วงที่ไลน์มาบอกอาจารย์บอกว่า เออ กำลังขนของอาจารย์ว่างั้น อืมเลยไม่มีเวลาคุยอะไรเงี้ย คงจะฉุกละหกหน้าดูเลย เพราะว่าน้ำมันมาด่วนๆกระทันหันเนาะ เก็บของไม่ทันนะอะไรเงี้ยระวังเรื่องไฟฟ้าด้วยนะครับ พวกน้ำท่วมนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เป็นห่วงทุกๆคนเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับเอาเราก็มาชมดาวโจนส์ของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างดาวโจนส์วันนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปแล้ว ก็กดถูกใจทุกคลิปทุกคลิปเป็นกำลังใจให้ช่อง วี พี ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับ อืมมาชมได้เลย ดาวโจนส์เช้านะครับสาม สี่ ห้านะ สาม สี่ ห้านะครับเน้นที่ห้านะครับ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้านะครับอืม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า หนึ่งหนึ่งห้า สองห้าห้าสอง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ หลักหน่วยไอหลักสิบนะครับ ห้าแปดแปดห้านะครับประมาณนี้ระวังมัน กินตับกันด้วยสี่ห้ากับ ห้าสามแล้วก็สี่สามระวังด้วยนะครับอันนี้อันนี้ ไม่จำเป็นคิดว่ามันไม่มาก็ไม่ต้องใส่นะครับประมาณนี้นะอ่าครับระมัดระวังด้วย ส่วน สี่นะครับ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ลอง ลองคือ สามนะครับใครชอบสามก็จัดไปนะ ถ้าจะรูดก็รูดสี่กับห้านะครับ รูดสี่กับห้านะครับอืมประมาณนี้นะ อืม สี่กับห้าครับ ตามนี้เลยครับดาวโจนส์เช้านะออกตีสามนะครับออกตีสาม ตีสาม ห้านาทีหรือสิบนาทีนี่แหละราวๆนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆนะครับได้เฮได้กรี๊ดนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาอารมณ์แจ่มใสได้รับทรัพย์เงินเงินเงินนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ